สบายดีพี่น้อง อ้าว สิไปไสนางเอกอันนั้นน่ะ ฮะ
สวัสดีพี่น้อง นางเอกสิกลับบ้านแล้ว
สิกลับบ้านแหละ มาจักมื้อเกาะ คือสิกลับไวแท้
สี่
4 มื้อเลย มา 4 มื้อเลยพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนพี่น้อง แต่ก็อดเอา
<laughs>
กันโควิดไว้ก่อน ช่วงนี้
ป้องกันไว้ก่อนเนาะ
ไป สวย
ไปบัดนี้ เดินทาง
ไปไส
กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง กำลังสิกลับบ้านพี่น้องเอ้ย
หนักหมวกกันน็อกบ่
กลับจากสะหวันนะเขต
ใส่กันน็อก
หมวกกันน็อกใหญ่กว่าคนพี่น้องเอ้ย
ป้องกันบ่
โพดโพ
ป้องกันโควิดด้วย
แม่น บาดนี้เฮาสิได้เดินทางกลับบ้านแหละ
ค่อยขับเด้อ เบิ่งเด้อ ติดรถ
หลังจากมา 3-4 มื้อแล้วเนาะ มาจอบมัน จอบญาติพี่น้อง
มาจอบแม่ย่า
หรือว่าจอบแม่ย่า
แม่ของพ่อนางเอกพี่น้อง
เดินทางกลับแหละ เพิ่นก็ไคแน่แล้วพี่น้อง แข็งแรงพุ่นล่ะ แข็งแรงแล้ว ไป
ไป
เดินทางบาดนี้ ก่อนสิกลับบ้านครับพี่น้อง ซื้อของฝากของต้อนเมือให้ลูกให้หลานก่อนแล้ว ข้าวจี่พี่น้อง ใส่ข้าวจี่เฮานะ โอ้ย นั่งเซย ซื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ถุงเท่าไหร่ก็ 10,000 ถุงละ 10,000 แต่พี่น้อง แต่ไปขายอ่ะ สามถุง 25 เพิ่นลดให้ 5,000 พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นข้าวจี่หวานเนาะ
ลงตลาดก็
จี่หวาน ข้าวต้มพี่น้อง ข้าวต้มมัด ข้าวจี่ปาเต้บ่นี่นะ ข้าวจี่ปาเต้พี่น้องเอ้ย ลำไยก็มีพี่น้อง โลเท่าใดลำไยนี่ บ่ โลเท่าใดลำไยนี่
ลำไย 5,000 ลูก
ถุง 5,000 พี่น้องเอ้ย
ลำไยราคา
ถุงใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ใผอยากได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง กลับบ้าน กลับบ้าน
กำลังเดินทางพี่น้อง กำลังขี่รถกลับบ้าน งานใช้นี่จ้ะ เจ้าอันนี้ยัง
จอดซื้อน้ำพี่น้องเอ้ย ฮอดหลัก 35 หลัก 35 หิวน้ำก็เลยจอดซื้อน้ำ มีร้านขายรถด้วย FS พะนะ ຖົງຍັງມະໜ່ອງມະແໜ່ງเนาะ จักຖົงเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ມະໜ່ອງມະແໜ່งມະນັ່ງ ຫຼາຍເກີນ จอดซื้อน้ำ เติมกำลังก่อน พะนะ ຖົງເທົ່າໃດເນາະ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ถือก่อน พักเติมน้ำมันแป๊บพี่น้องเอ้ย เติมน้ำมันก่อนกลับบ้าน เติมทั้งน้ำมันคนทั้งน้ำมันรถเด้พี่น้อง บ่ได้เติมแต่น้ำมันรถเด้ เติมหมดสอง ไป ກັບບາດນີ້ เติมน้ำมันคนพี่น้อง
เติมด้วย
ຊື່ນໃຈ ປ້າ ตัวนางเอกกับพ่อนางเอก นางเอกก็อยาก <laughs> นางเอกก็เติมคือกันพี่น้องเอ้ย
เติมแล้วต้องปิด
อ้าว หมดแล้วเหรอ
บ่มีมือได้
ถือเอาเจ้าบัดนี้ ไป ออกเดินทางต่อพี่น้อง พ้อกันอยู่บ้านเฮาบัดนี้ Let's go. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ได้อะไรติดมือติดไม้มาด้วย ເຮືອນສະມາຫົກກົກແທ້ນີ້ ໄດ້ເຂົ້າຈີ່ນີ້ບໍ່ <laughs> ໄດ້ເຂົ້າຈີ່ມາຝາກລູກຝາກຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງຫຼາຍ ไปได้ เกือบบ่ฮอดเฮือน ตอดเงาอย่างงอกๆพี่น้องเอ้ย ขี่มอไซค์ เป็นนั่น หงายหลังแม่เจ้า ตอดเงาอย่างงอกๆพี่น้องเอ้ย
เงานอนบ่
ง่วงนอนว่าซั่นพี่น้องหลับใน ใครอยู่ผู้ซ้อนท้ายหลับพี่น้อง ครับผู้ขับมัน ผู้ขับหลับนั่น เว้นพี่น้องเอ้ย ซ้อนท้ายหลับบ่เป็นหยัง มากบ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้อง กวาดเฮือนกวาดซ่านอีก
มันหก
โอเคพี่น้อง มาฮอดนี้เราก็สิขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องบ่าวฝั่งช้ายเด้อพี่น้องส่ำนี้ล่ะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง สำบายดี เฮ้ยสำบายดีนะแม่